Good morning ค่ะ วันนี้เราจะมาทำ One day with me นะคะว่ามันทำอะไรบ้างในหนึ่งวัน นี่ก็คือเพิ่งตื่นเลยนะคะ ซึ่งปกติอะขวัญก็จะตื่นประมาณ สิบโมงครึ่ง สิบโมงสี่สิบ หรือบางทีถ้าเหนื่อยมากๆก็จะตื่น สิบเอ็ดโมงนะคะ จะบอกว่าหมอนอันเนี้ยซื้อมาของโยโกะจังอะผ้าแข็งมากแล้วคือตื่นมาปากเป็นอะไรอีกแหละคือเหมือนขวัญน่ะจะชอบเป็นอีสิ่งเนี้ยเวลาเป็นเมนมันเหมือนกับการที่ปากเราอะมันเป็นผื่นเหมือนมันแพ้อะเหมือนมันเป็น seb derm ที่ปากจริงๆมันคงไม่มี seb derm ที่ปากหรอกเซ็งมากอะมาต่อเรื่องหมอนผ้าหยาบมากเลยอะแต่ว่าไม่รู้ดีเขาเคลมเรื่องสิวก็ไม่รู้ว่าช่วยหรือเปล่าอะตื่นมาก็จะกินน้ำผมก็จะตั้งน้ำไว้พยายามจะดื่มน้ำให้ได้ตอนเช้าเยอะๆเพราะมันทำให้อึออกใครที่ชอบแบบเหมือนอึไม่ออกลองทำดูมัน work วันนี้มี plan สองอย่างหลักๆเลยนะที่ต้องทำไปซื้อหม้อหุงข้าวเพราะว่าอยากจะได้หม้อหุงข้าวก็ไปดูที่คริสตัลแล้วก็พบว่าของหมดหลายยี่ห้อเลยช่วงนี้เขาฮิตซื้อหม้อหุงข้าวกันเหรอหรือเพราะว่าทุกคนอยู่บ้านกันมากขึ้นอาจจะเป็นไปได้ก็เลยวันนี้ว่าจะไปดูอีกที่หนึ่งแล้วก็วันนี้จะต้องถ่ายงานของ L'Occitane นะคะจริงๆขวัญถ่ายเสร็จไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วเป็นงานที่แบบ happy มากเพราะว่าเป็นสิ่งที่ขวัญชอบมากๆอยู่แล้วของ L'Occitane ก็คือลายอัลมอนด์แต่เนื่องจากถ่ายผิดตัวลืมถ่ายไปตัวนึงวันนี้ก็เลยต้องแก้นะคะก็เดี๋ยวเรามาทำงานกันหลักๆเลยอ่ะตื่นมาขวัญก็จะมานั่งเคลียร์ข้อความนะคะซึ่งหลังๆมาเนี่ยก็พยายามจะตอบให้ได้ทุกคนนะแต่ว่าหลังๆมาก็คือเหมือนกับเรา manage เวลาได้ไม่ค่อยดีในการตอบคำถามนะคะก็เลยอาจจะพลาดบางคนไปเนาะเนี่ยก็ต้องทยอยตอบคำถามของตั้งแต่เมื่อคืนบ้างเมื่อวานบ้างอย่างนี้นะคะทุกคนดูน้องหยกนี่คือน้องหยกตุ๊กตาตัวโปรดของขวัญนะคะมันเอาไว้หนุนหัวได้แล้วมันก็นุ่มมากแต่ตอนนี้มันเริ่มเป็นก้อนๆละเนี่ยไปมาหลายประเทศมากเลยนะกาขวัญไปจีนเกาหลีญี่ปุ่นไปเอาหมดแล้วเห็นพัสดุปะอยู่ตรงนั้นคือบ้านขวัญพัสดุมาบ่อยนะคะจาก Shopee จาก LINE MAN จากนู่นนี่นั่นอ่ะเขาก็จะรู้งานว่าเขาอะต้องวางไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวขวัญนะก็จะมาแกะเรามาแกะกันกล่องนี้จากบาร์อะไรสักอย่างช่วงนี้ก็จะมีคนอยากส่งของให้ค่อนข้างเยอะ คือขวัญไม่สามารถรับได้จากทุกคนจริงๆอะนะคะ เพราะว่าของมันเยอะมาก แล้วบางอย่างคือรู้เลยว่าแบบเออฉันไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเออพยายามจะเลือกรับ ทุกคนอย่าโกรธขวัญเลยเนาะ อันนี้เป็นถุงมือที่มันเป็นถุงมือสำหรับขัดขี้ไคลอะอุ๊ยผ้ามันแอบแข็งนิดนึงเนาะ โอ้เอาไว้ขัดก้นน่าจะแบบน่าจะเหมาะนะคะขวัญเป็นคนผิวบางอะแล้วเหมือนแบบผิวมันระคายเคืองง่ายอะคือถ้าเกิดเราใช้สครับอะไรแรงๆอะมันจะชอบแบบว่าแดงคันอะไรอย่างเงี้ย อ่ะต่อนะคะคือมันก็จะมีของที่ขวัญสั่งด้วยของ อ๋อ ฐานรองคอมขวัญลองสั่งอีกยี่ห้อนึงมาโอ้โหเป็นสแตนเลสโอ้โหหนักมาก แข็งแรงมากแล้วมันประกอบยังไงเดี๋ยวจะลองไปประกอบดูนะคะหมดแล้วอันเนี้ยพัสดุช่วงเช้ามีแค่นี้เดี๋ยวช่วงบ่ายอาจจะมีอีกโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาทำ skincare routine กันนะคะคลิปนี้ขวัญจะไม่ได้แบบลงรายละเอียดเลยเนาะแบบเออแต่ละตัวช่วยอะไรทำไมขวัญถึงเลือกตัวนี้เดี๋ยวขวัญจะมีคลิปแยกเนาะว่าเป็นแบบคลิป skincare routine ตอนเช้าแล้วก็ตอนกลางคืนอีกทีนึงเดี๋ยวจะทาให้ดูแบบว่าเพลินๆกันไปนะคะแล้วทุกคนก็ไปดูเองว่ามันคือตัวอะไรจะเขียนไว้ให้ตรงข้างล่างคลิปนะ แล้วก็ปกติอะขวัญจะเขียนสิ่งที่ขวัญต้องทำในหนึ่งวันอะไรเงี้ยอย่างเช่นวันนี้ต้องถ่ายไฟล์นะคะ review นะคะเพราะว่าใช้มาเกือบเดือนแล้วนะคะตัวไฟล์ Skin Barrier ตัวนี้นะคะก็จะมี review ให้ทุกคนอ่านกันแล้วนะคะก็วันนี้ต้องถ่าย La Roche อันนี้ก็ติดไว้เหมือนกันใช้มานานแล้วเหมือนกันตัว Effaclar Serum นะคะเอามี L'Occitane ขวัญถ่ายแก้ไปแล้วเพราะว่าถ่ายตอนอาบน้ำนะคะเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปตอนทาหน้ากันก่อนเนาะเพราะว่าทุกคนจะได้เห็น texture ตอนทาหน้าของขวัญนี้ใช้ได้สารเหมือนเดิมนี่คือเป็นลูกรักคนเลยใช้หนีบผมหน้ามาทุกวันนะคะและนี่คือกล้องที่เราจะมาใช้ถ่ายขวัญอะ มีรีโมทนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายหน้าตัวเองกันก่อนใช้ไปจะครึ่งขวดแล้วอะไวเนาะ เรียบร้อยไปกินข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาถ่าย product ทีหลังนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวขวัญจะให้ดูอะไรมันเป็นพิธีการการกินน้ำของขวัญนะคะมีน้ำแข็งก้อนกลมขวัญชอบกินน้ำแข็งมากคือไม่ชอบกินชอบกินน้ำแข็งชอบกินน้ำเย็นๆนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีน้ำแข็ง ที่เป็นโอ้ย ออกแล้วที่เป็นก้อนกลมแบบนี้นี่เห็นปะ อันนี้ซื้อมาจาก Dot Life นะคะคือแพงมันเป็นซิลิโคนใช่ปะเราก็ดันตูดมันลงไปได้เลย เรียบร้อย เห็นไหมเลิศมากตอนนี้อาหารพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันข้าววันนี้นะคะจากร้านมุมกระเพรานะคะเป็นร้านกะเพราที่เขาทำดีนะคือทำสะอาดนะคะแล้วเขาจะใช้ไข่เป็ดนะคะในการทำไข่ดาวนะทุกอย่างแบบสะอาดมากแต่เสียอย่างเดียวคือข้าวแข็งไปนิดนึงแต่อร่อยนะอ่ะเดี๋ยวเรามากินข้าวกัน อืม อร่อย นี่เดี๋ยวเราจะมาทำงานกันนะคะนี่ขวัญก็นั่งเก้าอี้ตัวนี้ของ Herman Miller มาได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วนะคือมัน work มากตัวเก้าอี้จะเป็นอย่างนี้นะคะเห็นไหม แล้วมันปรับได้ทุกส่วนเลยอันนี้ก็คือแหกเข้าแหกออกได้นะคะปรับความสูงได้ปรับความสูงเบาะได้ปรับว่าให้มันเอนได้เท่าไหร่ก็ได้นะคะเวลานั่งอ่ะก้นต้องชิดหลังเลยตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะนั่งให้ดูแล้วก็กระเถิบก้นเข้าไปให้ชิดนะคะแล้วมันก็จะเหมือนแบบ support หลังเราพอดีเลยนะคะเราสามารถปรับความหนืดได้คืออันนี้มันอาจจะเอนง่ายไปนิดนึงเราสามารถปรับให้มันหนืดขึ้นได้เหมือนกันนะเดี๋ยวเรามานั่งทำงานกันก่อนนะคะ คนวันนี้นะคะมีของมาส่งเนื่องจากขวัญไปแอบสั่งของมาที่เซรีนนะคะหลังจากที่วันนั้นนะคะไปดูแว่นตาอันนึงเราชอบมากแล้วก็ได้ไปลองอันนี้ด้วยใส่แมสทำไมวะ <laughs> เพราะว่าออกไปเอาของมานี่นะคะเดี๋ยวเรามา unpack ให้ดูกันว่าขวัญสั่งอะไรมาจากเซรีนนะคะดีใจมากอยากได้มากๆอีเก้คุณของขวัญเห็นไหมคือเดี๋ยวขวัญนาจะเล่าให้ฟังว่าขวัญนาไปรู้จักกับ เอส เอ ชื่อพี่จันนะคะพี่จันเจ้านะคะแล้วเขาน่ารักมากแล้วเวลาที่ขวัญจะสั่งของอะไรจากพารากอนนะคะขวัญก็จะสั่งกับพี่จันเจ้าซึ่งพวกอ c เซสซอรี่พวกเหมือนกับพวกแว่นตาอะไรเงี้ยพารากอนอ่ะมันเขาจะสต็อกของไว้เยอะกว่าสาขาไอคอนสยามสาขาปกติที่ขวัญจะไปเพราะว่ามันใกล้บ้านกว่านะคะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยโอ้ตื่นเต้นอ่ะไม่อยากแกะเลยอ่ะเพราะว่ามันน่ารักมาก เป็นกระดาษเซรีนด้วยนะคะอยากได้อ่ะ เย้ขวัญสั่งแว่นตามาค่ะทุกคนคือจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้ขวัญไปซื้อมาแล้วอันนึงนะคะแล้วก็คือชอบมากแหละแล้วก็ได้ไปลองอันนี้นะคะแล้วก็ชอบเหมือนกันแล้วขวัญตัดใจไม่ได้นะคะขวัญก็เลยต้อง มีใครมาขัดจังหวะ วางไว้ได้เลยนะคะเอาเข้ามาวางตรงนี้ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะโอ๊ยตายแล้ว <laughs> มาแล้วค่ะเมื่อกี้ถึงไหนนะอ๋อคือขวัญไปซื้อมาอันนึงอยู่แล้วเฮ้ยเดี๋ยวไปหยิบให้ดูก่อน นี่ค่ะคือที่ซื้อมาล่าสุดวันที่ไปลองอันเนี้ยแล้วขวัญนะก็ได้ลองอันนี้แล้วก็รู้สึกว่าโอ้มันสวยเหมือนกันเลยนะคะแล้วขวัญก็เลยแบบตัดใจไม่ได้ตอนแรกก็แบบเออซื้อแค่อันเดียวแล้วพอตอนหลังก็คือไปสั่งมาเพิ่มทางไลน์นะคะเดี๋ยวขึ้นไลน์พี่จันเจ้าไว้ให้ตรงนี้นะคะทุกคนก็ไปสั่งกับเขาได้เขาน่ารักมากๆเลยนะคะอันนี้คืออันที่ขวัญไปซื้อมาวันก่อนมันเป็นเหมือนแว่น oversize นะเป็นคอลเลกชัน Triom นะคะ Triom อ่านว่าอะไรวะ Triom น่าจะใช่เห็นปะแล้วมันก็จะมีตรงเนี้ยแล้วมันเป็นสีชมพูน่ารักมากนี่คือไม่ได้แต่งหน้ามันเลยอาจจะดูแบบ มันน่ารักมากแต่ว่าข้อเสียคือมันจะค่อนข้างแบบไหลๆนิดนึงนะคะขวัญจะมีอันนี้ด้วย Celine เหมือนกันนะคะที่เป็นทรงนี้นะตอนแรกโอ้โหหานานมากเพราะว่ามันขาดตลาดนะคะแล้วคือขวัญว่าชอบมากขวัญว่าแบบเป็นแฟนคลับแบรนด์นี้นะคะอ้าวแล้วขวัญนอกเรื่องไปเยอะเลยนะคะเขามีการ์ดมาให้ด้วยเหรอ เฮ้น่ารักจังเลยนะคะเรามา unbox กันนะคะตื่นเต้นมาก เอ้ยเดี๋ยวนี้เขาดีเนาะเขาทำเป็นแพ็กเกจนี้นะคะเป็นเหมือนกล่องแบบนี้ ดูกัน ข้างในหอมอะอ้าคิดทำไมมีผ้าซองมาให้แต่ขวัญก็ไม่คงไม่กล้าใช้หรอกคือจริงๆอะขวัญดูทรงนี้ของ Bottega ไว้แต่ว่าของ Bottega มันมีความแบบทันสมัยเกินอะแล้วคือขวัญลุคขวัญไม่ใช่แบบนั้นนะคะขวัญก็เลยได้สิ่งนี้มาอ๋อน้องสวยมากเป็น Triom เหมือนกัน ใส่แล้วจะเป็นอย่างนี้เฮ้ยมันเก๋มากอะจริงถ้าแต่งหน้าน่าจะโอเคกว่านี้ป่ะ <laughs> พอหน้าโลนรู้สึกว่าไม่เข้าชอบมากแล้วมันน้ำหนักเบากว่าตัวสีชมพูเมื่อกี้นะคะใส่ง่ายๆในทุกๆวันเลยนะคะเลิศมากมาคือแค่นี้แหละไปทำงานต่อแล้วทุกคน นี่เวลาขวัญถ่ายงานขวัญจะชอบเปิดคลิป YouTube ไปด้วยนะคะแล้วเราก็จะถ่ายงานไปด้วยเพลินๆ มาถ่ายงานกันต่อนะคะแปลงร่างคือแปลงร่างทั้งวันวันไหนที่มีถ่ายงานขวัญก็จะแปลงร่างไปเรื่อยๆอันนี้ยังไม่บอกว่าถ่ายงานอะไร ดีที่ว่าผลิตภัณฑ์เนี้ยขวัญใช้เองมานานแล้วนะคะแล้วเขาว่าเพิ่งมาสปอนเซอร์ก็เลยแบบเออดีใจที่แบบเราได้ใช้มาหลายเดือนแล้วอะเนาะแล้วเราก็เหมือนค่อนข้างที่จะเข้าใจมันแล้วว่าใช้แล้วเป็นยังไงนู่นนั่นก็จะง่ายหน่อยอันนี้คือ Bioderma แหละเป็นตัวที่คนชอบมากคือมันช่วยแบบเบลอรูขุมขนด้วยลดการผลิตน้ำมันด้วยครบอะสำหรับคนเป็นสิวหน้ามันหรือแม้กระทั่งว่าไม่ต้องเป็นสิวก็ได้แต่ว่าแบบหน้ามันอะไรเงี้ยตัวเนี้ยก็คือช่วยได้นะถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าแบบสองรุ่นต่างกันยังไง Sebium Pore Refiner กับ Sebium Sensitive นะคะก็ติดตามรออ่านได้เลยนะ process ต่อไปที่นานก็คือ ตอนเขียนแคปชั่นเพราะว่าตอนเขียนแคปชั่นนะบางทีเราต้องแบบไป research ข้อมูลนู่นนี่นั่นเยอะถ้าเกิดทางแบรนด์เขาไม่ได้แบบ provide มาให้มากพอหรือแบบมันไม่ได้ตอบคำถามในใจเราอะไรเงี้ยก็จะไป search หาเพิ่มแต่ Bioderma ส่วนใหญ่ค่อนข้างเป๊ะนะเขาให้ข้อมูลมาค่อนข้างดีแล้วก็ข้อมูลเขาหาง่ายในอินเทอร์เน็ตนะคะขวัญก็เลยแบบเออไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่สำหรับเจ้า Bioderma เนี้ยพัสดุมาส่งเองแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่า วันวันหนึ่งก็พัสดุมาประมาณห้ากล่องได้นะได้ไหมเธอ
แล้วแต่วันบางวันก็แปดเก้ากล่อง
เออบางวันก็เป็นเกือบสิบกล่องเลยนะคะเย้อันนี้สั่งมาจาก Shopee อันนี้ขวัญสั่งเองแหละเป็นคัตเตอร์สีสีแบบนี้นะคะอันนี้เป็นไส้คัตเตอร์ของ Plus นะทุกคนไป search กันได้ใน Shopee นะคะเป็นเครื่องเขียนญี่ปุ่นที่ชอบมากแล้วคือคัตเตอร์เขาน่ารักมากโดยเฉพาะอันเนี้ยคือเวลาที่เราเปลี่ยนไส้อะมันก็จะเปลี่ยนทั้งอันเลยเวลาที่เปลี่ยนอะเราก็จะไม่ต้องเอามือไปโดนกับตัวมีดเลยนะคะมันก็จะมาเป็นแท่นของมันอะแล้วฟังเสียงนะ น่ารักแล้วคู่สีมันน่ารักนะคะมีแบบอันจิ๋วๆด้วยเอาไว้พกในรถก็อันนี้อะไรไม่รู้เนี่ยขวัญสั่งอะไรมาวะเต็มบ้านแล้วก็สั่งจนลืมอ๋อ คือเนื่องจากว่าเดี๋ยวขวัญอาจะขายเสื้อผ้าใช่ป่ะเราก็เลยเตรียมอุปกรณ์ไว้อันนี้ก็จะเป็นเหมือนชื่อที่อยู่ผู้รับอะไรเงี้ยเผื่อเราแบบเออแปะแล้วก็เขียนบนถุงกล่องใหญ่สุดของวันนี้เลยน่าจะเป็นหม้อนะคะ โอ้มาช่วยเขาดึงหน่อยเฮ้ยแกะยากมาก
อื้อหือ
ใหญ่เบิ้มโอ้ยกินสี่คนได้เลยนะนี่ทุกคนใหญ่
สวย
มากอ๋อตัวปรับอุณหภูมิก็มีที่ปิดฝา แบบนี้หมดแล้วพัสดุอันนี้เดี๋ยวไปกินข้าวกันไม่รู้ว่ามีอะไรกินนะคะ กินมาม่าจ้าเพราะไม่รู้จะกินอะไรนะคะ ใส่กุ้ง
โอ้ยเธอ เยลลี่เธอไม่เปรี้ยวอ่ะ
อืม เผ็ดหมูฝอยกรอบยี่ห้อออกรสขออนุญาตไปกินกันก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเรากำลังจะออกไปโฮมโปรนะคะเดี๋ยวเราจะไปซื้อหม้อหุงข้าวกันเดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้ขวัญจะได้หม้อหุงข้าวยี่ห้ออะไรกลับบ้านเพราะว่าอยากจะมีหม้อหุงข้าวไว้ที่บ้านแล้วเพราะขวัญเป็นคนชอบกินข้าวมากนะคะเป็นคนกินกับน้อยกินข้าวเยอะนะคะก็เลยแบบเออซื้อเหอะเพราะที่บ้านไม่มีหม้อหุงข้าวเชื่อป่ะอยู่บ้านมาเกือบสามสี่ห้าปี
หม้อหม้อ สี่ห้าปีแล้วโอ้ยห้าปีแล้ว
ไม่มีหม้อหุงข้าววันนี้จะเป็นวันแรกที่บ้านของเราจะมีหม้อหุงข้าวนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันให้ดูว่าพกอะไรมาบ้างเวลาออกมาข้างนอกนะคะเมื่อวานไปซื้อยามาแล้วก็มีสเปรย์นี่ของ ไฮ ดอท ไทยแลนด์ นะแล้วก็กระเป๋าตังทิชชู่เปียก Milk Skin กระเป๋าจะ Criss Cross นะคะน่ารักมากสายยาวด้วยสบายง่ายตอนแรกดูฮิตาชิรุ่นนี้ สองพันห้าร้อย ฮิตาชิรุ่นอันนี้ก็น่ารักเนี่ยเอาตัวนี้แหละสีดำด้วยคนนี้เขาเลือกเยอะนะคะปล่อยเขาเลือกไปก่อน
หม้อเล็กก็ได้ครับ
เออเอาหม้อเล็กจ้าในอันนี้ เย่ๆถึงบ้านแล้วนะคะซื้อเบอร์เกอร์คิงมากินชอบกินที่มันเป็นทรัฟเฟิลเฟรนช์ฟรายมากมันอร่อยมากถ้าเกิดใครยังไม่ลองกินไปลองชิมกันดูนะคะอร่อยมันจะเป็นเหมือนชีสแล้วก็มีซอสทรัฟเฟิล เหนื่อยมาก โอเคทุกคนหลังจากที่เราทำนู่นทำนี่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเช็ดหน้ากัน ขวัญอาจจะชอบใช้สำลีอิฟซ่ามากคือ the best ของขวัญเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาเช็ดตากันก่อน แล้วเดี๋ยวทายาสิว แล้วเดี๋ยวค่อยไปล้างหน้า ใช้ Chanel นะคะ ตัวนี้เช็ดตาดีมาก แล้วมันเปิดปิดง่ายด้วยเห็นไหมเวลาเช็ดนะคะ เราก็อาจจะแบบค่อยๆเช็ดก่อน ถ้าใครมี glitter ที่ตาขวัญแนะนำว่าให้เช็ด glitter ออกไปก่อนเนาะเมื่อขวัญเคยแบบ glitter เข้าตา เออแล้วมันเจ็บมากนะ ออกง่ายนะ ขวัญจะแบบเช็ดแบบช้อนขึ้นอย่างนี้นะคะเบาๆนิดนึง นี่ก็อยากไปฉีดฟิลเลอร์แล้วนะคะ เพราะว่าใต้ตาขวัญอะมันเป็นเบ้าแบบลึกนะ แล้วก็ไม่อยากให้มันดูแบบโทรมๆใช่ไหม มีคนมาฟังขวัญบ่นแล้วมั้งเนี่ย อ่ะเสร็จแล้วนะคะ เช็ดตาเช็ดอะไรเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็เหลือแค่ตรง base makeup นะคะ ซึ่ง base makeup เราจะมาใช้ Corine de Farme อันนี้คือดีมากนะคะ มันเป็น Bio Organic Pure Micellar Water นะคะ ส่วนผสมเขาน้อยดี แล้วก็ใช้เช็ดแล้วสะอาดดีนะคะ ใช้เช็ดสำลีให้ชุ่มเลยนะ นี่ก็จะหมดขวดอีกแล้วขวัญเป็นคนแบบใช้ cleansing water แบบเยอะมากอะเพราะว่าเวลาใช้เนี่ยจะแบบรู้สึกว่าแบบไม่อยากงกอะไม่งั้นมันจะทำให้สำลีอะมันฝืดๆ แล้วพอสำลีฝืดเช็ดแล้วแบบไม่ค่อยออกนะคะ มันก็กลายเป็นว่ามันทำให้หน้าเราเหี่ยวอีกเช็ดแรงๆอย่างเงี้ย เช็ดดีนะ ให้ดูนี่คือห้องเก็บเสื้อผ้าของขวัญไม่อยากให้ดูข้างล่างเลยบนพื้น เพราะว่าบนพื้นเยอะมาก โอ้ my god เอาเป็นว่าเนี่ยเต็มเลย โอ้ my god แล้วยังมีที่ข้างล่างที่ไม่อยากจะให้ดูนะคะประมาณสี่ถังนะคะเนี่ยคือเตารีดที่ใช้ก็คือแบบไม่ไหวแล้วเดี๋ยวขวัญจะต้องเคลียร์แล้วแหละจะมาขายมือสองให้หมดเลยเอาจริงพี่บุมจะชอบบอกว่าเออของขวัญเยอะ ดูของคุณเขา อืมยังไม่รวมในห้องนี้อีกนะคะ ที่แบบว่าของเยอะมาก แต่ว่าไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นคนระเบียบ จัดคงจัดของเป็นระเบียบ ฮัลโหล สวัสดีนะคะที่ขวัญไปอาบน้ำมาเรียบร้อยแล้ว เรามาลงสกินแคร์กันเลย คือมันก็จะคล้ายๆกับตอนเช้านะคะ แต่ว่ามีบางตัวที่แบบว่าผิดแปลกไปนิดนึงแล้วก็เริ่มทาเลยดีโปรแกรม ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องสิว เรื่องรอยสิว เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมอ่ะ โอ้ขวัญมันอ๋อน่าเบื่อปะก็คือ Acnes นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องชุ่มชื้นสิวลดอักเสบ ทาไปเลย จริงขวัญจะมีพัดลม เอาไว้เป่าหน้าเวลาที่ขวัญทาสกินแคร์นะคะ เพราะว่าบางตัวมันก็แบบเออกว่าจะซึมเนาะ แล้วขวัญเป็นคนขี้รำคาญ ก็เลยจะมีพัดลมอันเนี้ยไว้ช่วย พอมันเริ่มซึมนะคะ หลังจากนั้นน่ะ เราก็จะลงขั้นตอนต่อไป Skin List ตัวนี้ลดรอยดีมากนะคะ เดี๋ยวใช้ครบหนึ่งเดือนจะมา review อีกทีหนึ่ง จริงขวัญก็ใช้ครั้งละหนึ่งปั๊มนะคะ เพราะว่าหนึ่งปั๊มอ่ะมันก็ได้เยอะมากแล้วนะ มันก็ทั่วหน้าแล้วอ่ะสองปั๊มนี่คือคิดว่าทาคอได้ด้วยเลยนะคะ ทาลิปมันของลาเมนะคะ ลาเม The Lip Balm ใช้มาหลายกระปุกมาก ใช้แบบ packaging เก่าอะดูดิ แต่นี่คือเอามาใส่ของตัวเองนะคะที่ทำก็ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวต้องปรับสูตรอีกเยอะเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะ La Roche-Posay นี้นะ มันก็จะเป็นตัวเดิมๆที่ขวัญใช้แล้วแบบมันเอาเซตเดิมขวัญโอเคเลยนะ คือถึงแม้ว่าจะยังเป็นในทุกๆเดือน แต่ว่าในระหว่างเดือนน่ะก็มันก็ไม่ค่อยเป็นจากปกติอะคือขวัญก็จะเป็นแบบตลอดเวลา ตัวนี้มันก็จะช่วยได้ให้รู้สึกว่าแบบเออเป็นน้อยหน่อย ต่อไปไปนะคะกลางคืนขวัญจะใช้ประมาณ สามถึงสี่ ปั๊มนะแล้วแต่วัน วันไหนที่รู้สึกว่าแบบหน้าแห้งอ่ะก็จะทาเยอะหน่อย ข้อดีคือมันซึมไวอ่ะ แล้วมันแบบไม่เหนอะหนะเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วย Smooth E มันใช้นิดเดียวอะเพราะว่ามันข้นอยู่นะ มันข้นรองลงมาจาก La Roche-Posay เนี่ยคือที่นวดเนี่ยเพื่อให้เหมือนกับเออมันเกลี่ยง่ายนะคะ ไม่ได้แบบว่ามีเทคนิคอะไร ไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากมายนะคะ ก็คือแค่นวดนวดมันนะทาคีรอย เพราะว่าตัวนี้มันก็ช่วยลดรอยแผลเป็นนะ แต่ว่าของขวัญมันเป็นคีรอยที่มันยังเจ็บอยู่อะชอบกลิ่น Smooth E เนาะ Smooth E ครีมมันหอม สุดท้ายท้ายสุดที่ชอบมากๆ แล้วก็ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะชอบมาก Yves Rocher Anti Age Global นะคะ เป็น Blood Nectar Serum ดูดิขวัญใช้จะหมดแล้วอะอยู่ตรงแถวแถวนี้แล้วมั้งเขย่าก่อนใช้นะ เพราะว่ามันเป็น biphase serum คือมันจะมี phase ที่เป็นน้ำมันน้ำขวัญจะใช้หนึ่ง dropper เลย แต่จริงๆถ้าเกิดใครที่ทาหน้าหน้ามันอย่างเงี้ยสองถึงสามหยดก็พอไม่ใช่ dropper นะหนึ่ง dropper คือเมื่อกี้ที่มันไหลออกมาทั้งหลอด คืออันนี้ขวัญนะจะเอามาทาหน้ากับทาคอนะคะ ปกติขวัญเป็นคนไม่ค่อยทาครีมที่คอแบบว่ามันเหนอะหนะใช่ไหมแต่เนี้ยมันซึมไวมากแล้วมันเป็น oil ที่แบบ oil ดีอะ oil เนื้อเบานะคะ ช่วยทำให้แบบผิวมันชุ่มชื้น แล้วก็มีกรดไขมันดีๆให้ผิวเต็มไปหมดนะคะ มีโอเมก้าต่างๆ แล้วก็ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยทำให้เซลล์ผิวมันกระตุ้นการผลิตเซลล์ผิวเพิ่มนะคะ ลดอักเสบ ช่วยเรื่อง whitening ได้ด้วย เพราะฉะนั้นมันก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันครอบคลุมดี แล้วกลิ่นมันหอม texture ทาง่าย ก็เลยแบบ happy มากกับการใช้หมดขวดนี้ก็จะใช้ต่อขวัญนะก็จะนอนประมาณแบบตีหนึ่งตีสองก็จะเล่นเกมเป็นช่วงเวลาที่ขวัญจะพักผ่อน คือหลังจากที่แบบทำงานทั้งวันที่หายหายไปบางช่วงก็คือไปทำงานมาแล้วบางทีเราแบบเออไม่ได้หยิบกล้องไปอะเนาะก็คือขวัญก็จะทำงานหน้าคอมทำงานกับ iPad อะไรอย่างงี้นะคะ สุดท้ายพออาบน้ำอะขวัญก็จะเลิกทำงานทุกอย่างยกเว้นว่าแบบบางทีมันมีไอเดียอะไรสักอย่างพุ่งเข้ามาในหัว ก็จะเอากล้องมาถ่าย แต่ก็จะไม่เขียนไม่พิมพ์ไม่อะไรก็คือถ่ายรูปอย่างเดียว ตื่นเช้ามาขวัญก็จะค่อยไปเคลียร์ที่ถ่ายไว้ของตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำแบบนั้นกลางคืนขวัญจะเน้นเป็นเหมือนแบบเวลาที่มันครีเอทีฟอะขวัญอาจจะหัวแล่นตอนกลางคืนใช่ปะก็จะเล่นเกมถ่ายรูปโอเคเนี่ยขวัญก็จะนั่งเล่นเกมบนเตียงออกแล้วก็จะ proudly present นี่คือเก้าอี้ไม่ใช่เก้าอี้ มันคือโยกิบอลมันเอาไว้นั่ง นั่งเล่นเกมได้ เห็นไหม นี่ นี่มีแขน สองข้างแบบนี้ สบายมาก นี่กำลังเล่น Animal Crossing อยู่ เมืองขวัญอะกำลังจะหลับแล้ว คือเมืองมันมืดแล้ว แวะมาทักทายเพื่อนบ้านแล้วก็เก็บหญ้า คือหญ้ามันขึ้นรก แล้วขวัญก็จะเล่นเซลดา เป็นเกมที่สนุกมาก แนะนำให้ทุกคนไปโหลดมาเล่น หรือว่าจะไปดูคลิปของขวัญก็ได้ที่เป็นรวมเล่นเกม Nintendo อันนั้นแหละอ๋อแล้วก็เดี๋ยวจะอวดอีกอย่างหนึ่งห้องขวัญสามารถปรับแสงไฟได้แล้วนะคะหลังจากที่ใช้ Philips Hue นะคะหวัดดีสิริ ยังไม่ทันพูดอะไรเลยหมุนแล้ว ปรับแสงไฟห้องนอนเป็นสีขาว ขอโทษด้วยฉันทำให้ไม่ได้ทำไม เราปรับจากแอปก็ได้นะคะ เราไม่อยากโชว์บ้งแล้ว มันก็จะเห็นเลยว่ามีไฟหลายสถานที่มี living room หน้าบ้านแล้วก็ห้องนอน สามารถเปลี่ยนเป็นไฟขาว เฮ้ยเป็นสีฟ้าเพราะมันปรับ white balance ไม่ทันนะคะหูสิวแดงอ่ะ ไฟสีเนี้ย oh my god เนี่ยค่ะ ก็คือข้อดีของเจ้า Philips Hue นะคะ คือมันสามารถปรับแสงได้ แล้วมันก็มีให้เลือกหลายแสงนะ สมมติปรับเป็น Savannah Sunset นี่ Arctic Aqua เอ้ย แสงนี้มันเย็นๆดีเนอะ แล้วก็ Night Light ก็คือมืดเลย เลิศมาก อันนี้คือที่ขวัญปรับเป็น basic ทุกคนขอตัวไปเล่นเกมก่อนนะ เล่นเซลดา ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปนอนแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายบ๊ายบายเธอ
ครับ
บ๊ายบาย ไม่เห็นมือ บาย